คลิปวิดีโอนี้เป็นการรวบรวมข้อมูลของยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 สัญชาติอังกฤษเข้าไว้ด้วยกัน เพื่อเป็นประโยชน์ทางด้านการเล่าสู่กันฟัง ประกอบการศึกษา หรือแม้กระทั่งเป็นเนื้อหาภายในเกม ทั้งหมดนี้สามารถหาดูได้แล้วใน Captain O Story ครับ โดยยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 นั้นมีทั้งหมด 2 รุ่น นั่นคือรุ่นที่ 1 และรุ่นที่ 2 หรือแทนคำว่า stage ที่ 1 และ stage ที่ 2 โดยความแตกต่างระหว่าง stage ที่ 1 และ stage ที่ 2 คือ stage ที่ 1 หรือยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 นั้น ไม่ได้มีการสร้างป้อมปืน ในการปกป้องปืนใหญ่ขนาด 183 มิลลิเมตรและพลประจำรถที่อยู่ในส่วนของป้อมปืนนั่นเอง และในส่วนของ stage ที่ 2 คือการสร้างแผ่นเกราะหรือป้อมปืน ในการปกป้องปืนใหญ่ขนาด 183 มิลลิเมตรและปกป้องชีวิตพลประจำรถที่อยู่ในบริเวณป้อมปืน ของยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 นั่นเองครับ โดยเรื่องราวทั้งหมดของยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 เราจำเป็นจะต้องย้อนกลับไปในช่วงปลายทศวรรษที่ 1940 สำนักงานสงครามแห่งอังกฤษหรือ WO ได้กังวลหลังจากการเปิดตัวรถถังหนักของสหภาพโซเวียต อย่างรถถังหนัก IS-3 ในปีค.ศ. 1945 สหภาพโซเวียตยังจะมุ่งเน้นในการพัฒนาเดินหน้า ในการพัฒนารถหุ้มเกราะและรถถังหนักต่อไป ด้วยเหตุนี้ทำให้สำนักงานสงครามแห่งอังกฤษ ได้ยื่นข้อกำหนดในการพัฒนาปืนใหญ่ ที่สามารถเจาะเกราะและทำลายรถถังหนักของสหภาพโซเวียตลงได้ โดยข้อกำหนดนี้ได้นำไปสู่ในการพัฒนาปืนใหญ่ที่ทรงอานุภาพรุ่นหนึ่งของโลก นั่นคือปืนใหญ่ขนาด 183 มิลลิเมตรแบบ L4 ที่จะถูกนำมาติดตั้งบนยานเกราะพิฆาตรถถัง FV215 สัญชาติอังกฤษเป็นครั้งแรกนั่นเองครับ ซึ่งตัวยานเกราะพิฆาตรถถัง FV215 ได้เริ่มต้นการพัฒนาเป็นครั้งแรกในปีค.ศ. 1950 โดยมีพื้นฐานมาจากตัวถังรถถัง FV200 ที่มีความคล้ายคลึงกับรถถังหนัก FV214 ของโคเลอร์ โดยป้อมปืนถูกนำมาติดตั้งในบริเวณด้านหลังสุดของตัวถัง เพื่อรองรับแรงสะท้อนดีดกลับของปืนใหญ่ ซึ่งจะเห็นได้ว่าจากรายละเอียดที่มีการกล่าวไปข้างต้น เราจะพบว่ายานเกราะพิฆาตรถถัง FV215 นั้นเต็มไปด้วยรายละเอียดในการพัฒนาเป็นจำนวนมาก จึงส่งผลให้ระยะเวลาในการพัฒนาก็เพิ่มขึ้นไปด้วยเช่นกัน และด้วยเหตุนี้เองจึงสร้างความกังวลใจให้กับสำนักงานสงครามแห่งอังกฤษเป็นอย่างมาก เพราะถ้าสงครามเกิดปะทุขึ้นมาก่อน ในขณะที่ตัวยานเกราะพิฆาตรถถัง FV215 ยังสร้างไม่เสร็จสมบูรณ์ หรืออยู่ในช่วงการทดสอบ ก็จะทำให้กองทัพอังกฤษไม่มีปืนใหญ่ขนาด 183 มิลลิเมตรในการไปทำลายศัตรูหรือต่อต้านศัตรูนั่นเอง จึงส่งผลให้ในเดือนพฤศจิกายน ปีค.ศ.
1950 สำนักงานสงครามในอังกฤษ ได้ยื่นข้อกำหนดในการจัดสร้างยานเกราะพิฆาตรถถัง ที่สามารถติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 183 มิลลิเมตร เพื่อมาทำหน้าที่แทนยานเกราะพิฆาตรถถัง FV215 จนกว่ายานเกราะพิฆาตรถถัง FV215 จะสร้างเสร็จและพร้อมในการปฏิบัติภารกิจนั่นเองครับ ซึ่งในปีคศ 1951 ยานเกราะพิฆาตรถถังที่ถูกสร้างขึ้น เพื่อมาทำหน้าที่แทนยานเกราะพิฆาตรถถัง FV215 จนกว่ายานเกราะพิฆาตรถถัง FV215 จะทำการสร้างเสร็จนั้น จะพัฒนาบนรูปแบบตัวถังของรถถังกลาง Centurion Mark 3 และมีน้ำหนักทั้งหมด 50 ตัน รวมทั้งยานเกราะพิฆาตรถถังคันนี้สามารถเริ่มโครงการในการพัฒนาได้ตั้งแต่ในเดือนธันวาคม ปีคศ 1952 อันเนื่องมาจากมีทั้งอะไหล่และอุปกรณ์ในการพัฒนายานเกราะพิฆาตรถถังคันนี้นั่นเองครับ จึงส่งผลให้ยานเกราะพิฆาตรถถังคันนี้ได้รับชื่ออย่างเป็นทางการ ซึ่งก็คุ้นหูมาจนถึงในปัจจุบันทุกวันนี้ นั่นคือชื่อยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 นั่นเองครับ ซึ่งโครงการในการพัฒนายานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 นั้นมีอยู่ทั้งหมด 2 ช่วง นั่นคือในช่วงที่ 1 และในช่วงที่ 2 หรือคือ stage ที่ 1 และ stage ที่ 2 stage ที่ 1 คือยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 ในช่วงเริ่มแรกสุด ที่ไม่ได้รับการติดตั้งแผ่นเกราะในการปกป้องปืนใหญ่ขนาด 183 มิลลิเมตร และพลประจำรถนั่นเอง รวมทั้งในส่วนของปืนใหญ่ของยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 ก็ได้ทำการติดตั้งระบบหดตัวแบบรวมศูนย์ให้กับปืนใหญ่ขนาด 183 มิลลิเมตรนั่นเอง รวมทั้งได้มีการนำระบบการบรรจุกระสุนแบบอัตโนมัติ เข้ามาติดตั้งกับยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 ในช่วง stage ที่ 1 นั่นเองครับ โดยโครงการใน stage ที่ 2 ของยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 นั้น คือการต่อยอดจากโครงการใน stage ที่ 1 ของยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 โดยยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 ใน stage ที่ 2 นั้น ได้มีการสร้างแผ่นเกราะอย่างมิดชิด ในการปกป้องป้อมปืนจากภัยอันตราย เพื่อปกป้องปืนใหญ่ขนาด 183 มิลลิเมตร และพลประจำรถที่ทำหน้าที่อยู่ในส่วนของป้อมปืนนั่นเองครับ รวมทั้งได้มีการยกเลิกระบบการดีดกลับของปืนใหญ่แบบรวมศูนย์ โดยได้มีการกลับมาใช้ในส่วนรูปแบบการดีดกลับปืนใหญ่แบบปกตินั่นเองครับ รวมทั้งได้มีการยกเลิกระบบการบรรจุกระสุนแบบอัตโนมัติ ที่พัฒนาอยู่ใน stage ที่ 1 ของยานเกราะพิฆาตรถถัง FV405 นั่นเอง โดยใน stage ที่ 2 นั้น การบรรจุกระสุนจะเป็นการบรรจุกระสุนโดยใช้หน้าที่ของพลบรรจุกระสุนนั่นเองครับ ซึ่งอย่างไรก็ตาม ถึงแม้โครงการของยานเกราะพิฆาตรถถัง FV405 นั้นจะไปได้ดีและมีการพัฒนาได้ดี แต่อย่างไรก็ตาม โครงการของยานเกราะพิฆาตรถถัง FV405 ก็พบกับปัญหาในหลาย ๆ ส่วน จึงส่งผลให้ยานเกราะพิฆาตรถถัง FV405 นั้นไม่ผ่านการทดสอบนั่นเองครับ จึงส่งผลให้ยานเกราะพิฆาตรถถัง FV405 ไม่ได้รับเข้าสู่สายการผลิตนั่นเอง จึงส่งผลให้ชะตากรรมของยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 นั้น ก็ไม่ต่างอะไรกับยานเกราะพิฆาตรถถัง FV215 นั่นเอง แต่อย่างไรก็ตาม ยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 นั้น ก็ไม่ได้เข้าสู่สายการผลิตเป็นจำนวนมาก และในเวลาต่อมา ยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 นั้น ก็ถูกยกเลิกการผลิตอย่างเป็นทางการในเดือนสิงหาคม ปีคศ 1957 นั่นเองครับ และในภายหลังเมื่อยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 ได้รับการปลดประจำการลงในปีคศ 1957 ยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 ก็ถูกแยกชิ้นส่วนออกเป็นทั้งหมด 2 ส่วน นั่นคือในส่วนของตัวถังและในส่วนของป้อมปืน ในส่วนของตัวถัง นั่นคือในส่วนของรถถังกลาง Centurion Mark 3 ก็ถูกส่งต่อไปใช้ในภารกิจอื่นๆ ของกองทัพอังกฤษนั่นเอง รวมทั้งในส่วนของป้อมปืนของยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 ก็ได้นำไปติดตั้งในตัวถังแบบใหม่ของรถถังกลาง Centurion Mark 8 ที่นำมาติดตั้งในป้อมปืนของยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 นั่นเองครับทำให้ยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 ที่ถูกนำไปจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์โบวิงตันแทงนั้น ก็คือยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 ที่ใช้ตัวถังของรถถังกลาง Centurion Mark 8 และใช้ป้อมปืนของยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 ใน stage ที่ 2 นั่นเองครับ ซึ่งเหตุผลที่ยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 ถูกยกเลิกโครงการนั้น อันมาจากที่รถถังหนักของสหภาพโซเวียตอย่างรถถังหนัก IS-3 ที่มีการคาดการณ์ว่าจะมีการผลิตมาเป็นจำนวนมาก และจะกลายมาเป็นภัยคุกคามต่อประเทศโลกเสรี แต่อย่างไรก็ตามจำนวนการผลิตรถถังหนัก IS-3 ของสหภาพโซเวียตก็ไม่เป็นไปตามที่ควร จึงส่งผลให้ยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 นั้น ไม่จำเป็นจะต้องมีภัยคุกคามในการต่อสู้นั่นเอง รวมทั้งในสงครามในสมัยใหม่นั้น ได้มีเทคโนโลยีการต่อสู้แบบ ATGM หรือ Anti-Tank Grenade Missile ซึ่งเป็นอาวุธวิสัยไกลที่สามารถโจมตีทำลายเป้าหมายจากระยะไกลได้นั่นเองครับ ซึ่งมีศักยภาพในการทำลายเป้าหมาย เหนือกว่าการใช้กระสุนในการโจมตีรถถังด้วยกันเองนั่นเองครับ จึงส่งผลให้โครงการของยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 ถูกยกเลิกในการพัฒนานั่นเองครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือในส่วนข้อมูลเรื่องราวของประวัติยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 นั่นเองครับ ในส่วนข้อมูลโครงสร้างของยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 เราสามารถจำแนกออกได้เป็นทั้งหมด 3 ส่วน นั่นคือในระบบช่วงล่าง ระบบตัวถัง และในระบบป้อมปืน โดยเราจะมีการเปรียบเทียบระหว่างยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 ใน stage ที่ 1 และ stage ที่ 2 นั่นเองครับ ในส่วนระบบช่วงล่างของยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 ทั้งใน stage ที่ 1 และ stage ที่ 2 มีล้อรับสายพานตีนตะขาบอยู่ทั้งหมด 12 ล้อ ฝั่งละ 6 ล้อ และมีล้อขับสายพานตีนตะขาบอยู่ในบริเวณด้านหลังสุด ใช้ช่วงล่างแบบเดียวกับรถถังกลาง Centurion Mark 3 นั่นคือช่วงล่างแบบ Modified Hose Mat และเมื่อมองจากตรงนี้เราจะพบว่าเราจะเห็นการทำงานเพียงแค่ส่วนเดียว นั่นคือในบริเวณด้านล่างของยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 นั่นเองครับ อันมาจากแผ่นเกราะที่ทำหน้าที่ในการป้องกันการโจมตีในการทำให้ตีนตะขาบนั้นเสียหายมาบังเอาไว้อยู่ ถ้าหากเรานำแผ่นเกราะนี้ออกไป เราก็จะเห็นการทำงานแบบเต็มรูปแบบของระบบช่วงล่างของยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 นั่นเองครับ ซึ่งตรงนี้ทั้งใน stage ที่ 1 และใน stage ที่ 2 ของยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 ยังมีความเหมือนและมีความคล้ายคลึงกันอยู่นั่นเองครับ ในส่วนข้อมูลตัวถังของยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 ทั้งใน stage ที่ 1 และใน stage ที่ 2 นั้น ยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 ใช้ช่วงล่างแบบเดียวกับรถถังกลาง Centurion Mark 3 และในบริเวณด้านหน้าสุดเป็นที่ทำการของพลขับ และในบริเวณด้านนอกตัวถังของยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 เป็นแท่นยึดปืนใหญ่ขนาด 183 มิลลิเมตรแบบ L4 โดยจะทำหน้าที่ก็ต่อเมื่อยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 อยู่ในช่วงของการขนย้ายโดยรถบรรทุกทางทหารหรือรถไฟ หรืออยู่ในช่วงที่ยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 ไม่ได้ปฏิบัติภารกิจนั่นเองครับ โดยการทำแบบนี้เพื่อเป็นการกระจายน้ำหนักของปืนใหญ่ขนาด 183 มิลลิเมตรแทนที่น้ำหนักจะถูกแบกโดยโครงสร้างภายในของปืนใหญ่ขนาด 183 มิลลิเมตร โดยน้ำหนักของปืนใหญ่ขนาด 183 มิลลิเมตรเพียงแค่กระบอกเดียว ก็มีน้ำหนักไม่ต่ำกว่า 3.7 ตัน จึงส่งผลให้โครงสร้างเหล็กภายในนั้น เกิดการรับน้ำหนักเป็นจำนวนมาก จึงส่งผลให้โครงสร้างภายในเกิดการสึกหรอและเสียหายนั่นเองครับ จึงส่งผลให้มีการนำแท่นยึดปืนใหญ่เข้ามาติดตั้ง เพื่อเป็นการรองรับน้ำหนักและกระจายน้ำหนักให้กับปืนใหญ่ขนาด 183 มิลลิเมตร ให้โครงสร้างภายในนั้น สามารถรับน้ำหนักและกระจายน้ำหนักให้เกิดสมดุลในการรับน้ำหนักนั่นเองครับ และในบริเวณส่วนกลางเป็นแท่นยึดปืนใหญ่ขนาด 183 มิลลิเมตรของยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 ที่ได้มีการเชื่อมปิดตาย ซึ่งในบริเวณนี้จะเป็นแท่นยึดของปืนใหญ่ และไม่ใช่ที่ทำการของพลประจำรถพลต่างๆนั่นเองครับ โดยในบริเวณตัวถังของยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 นั้น จะมีเพียงแค่พลขับ ซึ่งเป็นตำแหน่งเดียวที่ทำหน้าที่อยู่ในส่วนของตัวถังของยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 นั่นเองครับ และในบริเวณด้านหลังสุดเป็นที่ทำการของเครื่องยนต์ของยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 และในบริเวณด้านหลังสุดของยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 จะมีกล่องใบเล็กใบหนึ่งติดตั้งเอาไว้ ซึ่งกล่องใบนี้คือแผงควบคุมในการยกขึ้นยกลงของจอบเหล็ก ซึ่งมีหน้าที่ในการลดแรงสะท้อนการดีดกลับของปืนใหญ่ เมื่อทำการยิงปืนใหญ่ขนาด 183 มิลลิเมตรนั่นเองครับ โดยจะมีหน้าที่ในการยกขึ้นยกลง และติดตั้งเอาไว้นั่นเองครับ และในบริเวณด้านท้ายสุดของยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 ก็จะมีจอบเหล็กที่ได้มีการอธิบายไปแล้วว่า มีหน้าที่ในการรับการดีดกลับและแรงสะท้อนของปืนใหญ่ขนาด 183 มิลลิเมตรเมื่อทำการยิงเสร็จนั่นเองครับ ในส่วนป้อมปืนของยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 ทั้งใน stage ที่ 1 และใน stage ที่ 2 นั้น ถือว่ามีความแตกต่างกันเป็นอย่างมาก โดยในส่วนของป้อมปืนของยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 นั้น เป็นที่ทำการของพลประจำรถทั้งหมด 4 นาย ได้แก่ผู้บังคับบัญชาการยานเกราะ พลปืน พลบรรจุกระสุนอีก 2 นาย และเป็นที่ทำการของปืนใหญ่หลักนั่นคือปืนใหญ่ขนาด 183 มิลลิเมตร QFLC-A1 ซึ่งทำหน้าที่เป็นอาวุธหลักนั่นเองครับ และปืนกลร่วมแกนรุ่น L3A1 ขนาดลำกล้อง 7.62 มิลลิเมตร ซึ่งทำหน้าที่เป็นอาวุธรองหรือปืนกลร่วมแกน ซึ่งติดตั้งคู่กับปืนใหญ่ขนาด 183 มิลลิเมตร ของยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 นั่นเองครับ ซึ่งในบริเวณเพดานป้อมปืนของยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 นั้น ก็มีประตูอยู่ทั้งหมด 2 บาน ซึ่งเป็นที่สังเกตการณ์ของผู้บังคับบัญชาการยานเกราะและพลปืนของยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 นั่นเองครับ และในบริเวณด้านหลังสุดเพดานป้อมปืนของยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 ก็มีที่สังเกตการณ์ของพลประจำรถหน้าที่ต่างๆนั้น สามารถขึ้นมาสังเกตการณ์ได้ ซึ่งประตูนี้จะเป็นประตูที่อยู่ในบริเวณด้านหลังสุดของเพดานป้อมปืนของยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 ซึ่งจะมีความสำคัญกับประตูด้านหลังที่ติดตั้งเป็นทางเข้าออกหลักของยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 ในบริเวณป้อมปืน เพราะตรงประตูทางเข้าออกหลักนี้จะมีเพจเหล็กที่สามารถพับเก็บได้ ซึ่งมีความสำคัญในการให้พลประจำรถคนต่างๆนั้น ขึ้นมาเหยียบและสามารถสังเกตการณ์ในช่องทำการบริเวณเพดานป้อมปืน ในบริเวณด้านหลังสุดได้นั่นเองครับ รวมทั้งในบริเวณส่วนกลางของป้อมปืน ของยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 เป็นที่เก็บกระสุน High Explosive Scorch Head ของยานเกราะพิฆาตรถัง FV4005 เอาไว้ด้วยเช่นกัน รวมทั้งในบริเวณด้านหลังสุดมีประตูบานใหญ่ ซึ่งเป็นทางเข้าออกหลักของพลประจำรถของยานเกราะพิฆาตรถัง FV4005 นั่นเองครับ ซึ่งในส่วนป้อมปืนของยานเกราะพิฆาตรถัง FV4005 ใน stage ที่ 1 นั้น ก็ไม่ได้ทำการติดแผ่นเกราะในการปกป้องป้อมปืนนั่นเองครับ จึงส่งผลให้บริเวณป้อมปืนของยานเกราะพิฆาตรถัง FV4005 ใน stage ที่ 1 นั้น เปิดโล่งสัมผัสกับอากาศภายนอกครบ 100% จึงส่งผลให้ทั้งสะเก็ดระเบิดหรือการโจมตีจากศัตรูนั้น กระทบโดยตรงกับโครงสร้างปืนใหญ่ขนาด 183 มิลลิเมตร และพลประจำรถที่อยู่ด้านในนั่นเองครับ และนี่คือในส่วนข้อมูลโครงสร้างของยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 ทั้งใน stage ที่ 1 และใน stage ที่ 2 นั่นเองครับ ในส่วนข้อมูลยุทธวิธีทางการรบของยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 คือใช้สำหรับในการซุ่มโจมตีจากระยะไกล และสนับสนุนจากระยะไกลโดยการยิงนั่นเองครับทำให้ยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 จึงไม่ได้มีความสำคัญในเรื่องของเกราะนั่นเองครับ โดยยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 นั้นถูกออกแบบมาเพื่อสังหารศัตรูจากระยะไกล โดยที่ศัตรูนั้นไม่สามารถตรวจจับหรือพบเห็นก่อนได้นั่นเองครับ โดยยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 นั้นไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ต่อสู้ในแนวหน้า แต่อย่างไรก็ตาม ยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 นั้นก็มีโอกาสในการต่อสู้ในแนวหน้าได้ แต่ก็ต้องอาศัยจังหวะในการโจมตี เพราะยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 นั้นมีเกราะที่บางมาก ซึ่งเป็นจุดมุ่งหมายในการที่ศัตรูนั้นจะมุ่งทำลายเป็นอันดับแรกนั่นเองครับ จึงส่งผลให้ยุทธวิธีทางการรบของยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 นั้น ในส่วนการรบหลักจะอยู่ในรูปแบบของการซุ่มโจมตี และสนับสนุนจากระยะไกลนั่นเองครับ และนี่คือยุทธวิธีทางการรบของยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 นั่นเองครับ ในส่วนข้อมูลการผลิตยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 นั้นได้มีการผลิตตัวรถต้นแบบออกมาทั้งหมด 1 คัน โดยได้มีการพัฒนาทั้งใน stage ที่ 1 และใน stage ที่ 2 ภายในยานเกราะพิฆาตรถถังคันเดียวกันนั่นเองครับ โดยได้มีการพัฒนาโครงการเริ่มต้นตั้งแต่ในปีค.ศ. 1950 และสิ้นสุดลงในปีค.ศ. 1957 โดยยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 ที่ถูกพัฒนานั้นเพื่อมาแทนที่ยานเกราะพิฆาตรถถัง FV215 ที่กำลังทำการสร้างอยู่ และจะทำหน้าที่แทนที่จนกว่ายานเกราะพิฆาตรถถัง FV215 จะทำการสร้างเสร็จนั่นเองครับ และเมื่อยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 นั้นได้มีการผลิตออกมา ก็ใช้ตัวถังแบบเดียวกับรถถังกลาง Centurion Mark 3 ของกองทัพอังกฤษนั่นเองครับ โดยบทบาทหน้าที่สำคัญของยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 คือยานเกราะพิฆาตรถถังที่ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 183 มิลลิเมตรที่ทำหน้าที่ในการมาแทนที่ยานเกราะพิฆาตรถัง FV215 จนกว่ายานเกราะพิฆาตรถัง FV215 จะทำการสร้างเสร็จนั่นเองครับ และในภายหลังยานเกราะพิฆาตรถัง FV4005 นั้นก็ได้รับการปลดประจำการลงในปีค.ศ. 1957 ยานเกราะพิฆาตรถัง FV4005 ก็ถูกส่งต่อให้กับพิพิธภัณฑ์โบวิงตันแทงค์และได้ทำการนำไปจัดแสดงในเวลาต่อมานั่นเองครับ ในส่วนข้อมูลอาวุธของยานเกราะพิฆาตรถัง FV4005 FV4005 สามารถจำแนกอาวุธออกได้เป็นทั้งหมด 2 ส่วน นั่นคือในส่วนของอาวุธหลัก และในส่วนของอาวุธรอง ในส่วนอาวุธหลัก นั่นคือปืนใหญ่ขนาด 183 มิลลิเมตร QFLC-A1 ที่ถูกออกแบบมาให้ใช้กระสุนแบบหัวสครอตหรือ High Explosive Squad Head และเป็นกระสุนประเภทเดียวที่ถูกออกแบบมาให้ใช้กับปืนใหญ่ขนาด 183 มิลลิเมตร โดยส่วนประกอบสำคัญของกระสุนแบบ High Explosive Squad Head นั้นมีอยู่ทั้งหมด 2 ส่วน ส่วนที่ 1 คือตัวหัวกระสุน และในส่วนที่ 2 คือตัวดินส่ง ซึ่งตัวหัวกระสุนจะมีความยาวอยู่ที่ 76 เซนติเมตร และในตัวดินส่งจะมีความยาวอยู่ที่ 68 เซนติเมตร และเมื่อนำทั้งสองสิ่งมารวมกัน ก็จะมีความยาวอยู่ทั้งหมด 144 เซนติเมตรนั่นเองครับ โดยการทำการยิงกระสุนแบบ High Explosive Squad Head นั้น มีวิธีการดังนี้ โดยขั้นที่ 1 ได้ทำการนำเอาหัวกระสุนนั้นใส่เข้าไปก่อน และอย่างที่ 2 ก็นำตัวดินส่งนั้นใส่เข้าไปตาม จากนั้นปิดฝาและเตรียมพร้อมยิง ซึ่งนี่คือวิธีการหลักๆ ในการบรรจุกระสุนแบบ High Explosive Squad Head ของปืนใหญ่ขนาด 183 มิลลิเมตรนั่นเองครับ โดยหลักการในการทำการยิงของปืนใหญ่ขนาด 183 ที่ใช้กระสุนแบบ High Explosive Squad Head นั้น ตัวดินส่งคือตัวแรงผลักดันในการผลักดันให้ตัวกระสุนนั้นพุ่งออกไปจากปากลำกล้องของปืนใหญ่ขนาด 183 มิลลิเมตร โดยตัวดินส่งนั้นมีหน้าที่เป็นดั่งเชื้อเพลิงในการผลักดันให้กระสุนนั้นวิ่งออกไปนั่นเองครับ โดยเมื่อกระสุนแบบ High Explosive Squad Head นั้นได้ทำการพุ่งออกจากลำกล้องของปืนใหญ่ขนาด 183 มิลลิเมตร และไปตกกระทบบนแผ่นเกราะหรือสิ่งปลูกสร้างต่างๆนั้น ก็จะเกิดการบีบอัดของกระสุน จากนั้นก็จะย้อนกลับกลายเป็นคลื่นสะท้อน และย้อนกลับเข้าไปทำลายแผ่นเกราะ หรือฉีกแผ่นเกราะนั้นให้ออกกลายเป็นชิ้นๆ ซึ่งหลักการนี้จะเกิดการเจาะเกราะและรูโหว่ขนาดใหญ่ ถ้าเป็นแผ่นเกราะของรถถังก็จะเป็นรูโหว่ขนาดใหญ่ และมีสะเก็ดระเบิดหลงเหลือเข้าไปหลังจากการเจาะเกราะนั่นเองครับ และในส่วนอาวุธรองของยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 นั้น ได้ใช้เป็นปืนกลร่วมแกน รุ่น L3A1 ขนาดลำกล้อง 7.62 มิลลิเมตร ซึ่งติดตั้งทำหน้าที่เป็นปืนกลร่วมแกน ติดตั้งคู่กับปืนใหญ่ขนาด 183 มิลลิเมตร แบบ L4 นั่นเองครับ ซึ่งมีหน้าที่ในการสกัดทหารราบที่เข้ามาในบริเวณโดยใกล้กับยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 รวมทั้งใช้ในการชี้เป้าสนับสนุนปืนใหญ่ 183 มิลลิเมตร แบบ L4 นั่นเองครับ และนี่คือในส่วนข้อมูลอาวุธ ทั้งในส่วนของอาวุธหลัก และในส่วนของอาวุธรอง ของยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 นั่นเองครับ ในส่วนข้อมูลพลประจำรถของยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 ใช้พลประจำรถทั้งหมด 5 นาย ได้แก่ผู้บังคับบัญชาการยานเกราะ พลขับ พลปืน และพลบรรจุกระสุนอีก 2 นาย โดยใช้พลประจำรถทั้งหมด 5 นาย ต่อยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 1 คันนั่นเองครับ ในส่วนข้อมูลเกราะของยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 สามารถจำแนกเกราะออกได้เป็นทั้งหมด 2 ส่วน นั่นคือในส่วนของตัวถังและในส่วนของป้อมปืน ในส่วนของตัวถังบริเวณด้านหน้าหนา 76 มิลลิเมตร ด้านข้างหนา 50 มิลลิเมตร ด้านหลังหนา 38 มิลลิเมตร และในส่วนของป้อมปืน ด้านหน้าหนา 14 มิลลิเมตร ด้านข้างหนา 14 มิลลิเมตร และด้านหลังหนา 14 มิลลิเมตร นั่นเองครับ ซึ่งค่าของเกราะของยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 นั้น เป็นค่าเกราะที่มีความบางเป็นอย่างมาก ถึงแม้ในส่วนของตัวถังของยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 จะใช้ตัวถังของรถถังกลาง Centurion Mark 3 แต่อย่างไรก็ตาม โครงสร้างเกราะโดยรวมของยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 นั้น ก็ถือว่าเป็นค่าเกราะที่บางมาก ถ้าหากถูกโจมตีจากศัตรูอย่างรุนแรง ก็อาจจะทำให้ยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 นั้นหมดสภาพทางการรบนั่นเองครับ แต่อย่างไรก็ตาม เกราะของยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 นั้น ก็ถือมีความจำเป็นโดยเฉพาะในส่วนของป้อมปืน ถึงแม้จะมีความบาง แต่เกราะเหล่านี้ก็สามารถป้องกันการโจมตีขนาดเบาจากศัตรูได้ แทนที่จะไม่มีเกราะและถูกโจมตีเข้าไปโดยตรงทำให้อุปกรณ์ภายในเกิดการเสียหายและชำรุดได้อย่างรวดเร็วนั่นเองครับ และนี่คือในส่วนข้อมูลเกราะของยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 นั่นเองครับ ในส่วนข้อมูลจำเพาะของยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 มีน้ำหนักอยู่ทั้งหมด 50 ตัน มีความยาวที่ 7.82 เมตร มีความกว้างที่ 3.39 เมตร มีความสูงที่ 3.6 เมตร ใช้เครื่องยนต์แบบโรลส์รอยซ์มิทิโอให้กำลังแรงม้า 650 แรงม้า ทำความเร็วสูงสุดได้ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้ช่วงล่างแบบ Modified Hose Mat นั่นเองครับ และนี่คือในส่วนข้อมูลจำเพาะของยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 นั่นเองครับ ช่วงแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 ในความคิดของผมนะครับ ผมคิดว่ายานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 นั้น ถือเป็นยานเกราะพิฆาตรถถังที่ได้เปรียบในหลายๆด้าน ทั้งในเรื่องของความเร็ว การหมุนป้อมปืน และอานุภาพในการทำลายล้างของปืนใหญ่ขนาด 183 มิลลิเมตรนั่นเองครับ แต่อย่างไรก็ตาม จุดด้อยของยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 นั้น ก็คือในเรื่องของเกราะที่มีความบางเป็นอย่างมาก โดยยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 นั้น ถูกออกแบบมาให้ใช้สำหรับในการเป็นยานเกราะพิฆาตรถถังในการซุ่มโจมตีจากระยะไกล และทำลายศัตรู ก่อนที่ศัตรูนั้นจะมีการรู้ตัวนั่นเองครับ อย่างไรก็ตาม ในสนามรบ ยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 นั้น จะถูกหมายหัวเป็นอันดับแรก เมื่อได้มีการพบเห็น เพราะยานเกราะพิฆาตรถัง FV4005 นั้นมีเกราะที่บางมาก ซึ่งง่ายต่อการถูกโจมตีและทำลายนั่นเองครับ จึงส่งผลให้ยานเกราะพิฆาตรถัง FV4005 นั้น กลายเป็นเป้าที่บอบบางเมื่อถูกพบเห็น แต่จะเป็นศัตรูที่น่าเกรงขามเมื่อไม่มีการพบเห็น และทำการซุ่มโจมตีศัตรูจากระยะไกล โดยที่ศัตรูนั้นไม่ได้มีการระบุตำแหน่ง หรือมีการตรวจพบนั่นเองครับ และนี่คือความคิดของผมนะครับ เกี่ยวกับยานเกราะพิฆาตรถัง FV4005 ยานเกราะพิฆาตรถถังที่มีประสิทธิภาพคันหนึ่งของกองทัพอังกฤษนั่นเองครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของยานเกราะพิฆาตรถถัง FV4005 ยานเกราะพิฆาตรถถังสัญชาติอังกฤษนั่นเองครับสำหรับท่านผู้ชมที่ดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้วนะครับก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe บริเวณด้านขวาล่างของมุมจอ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผู้จัดทำคลิปวิดีโอแบบนี้ออกมาอีกนั่นเองครับ รวมทั้งถ้าคลิปวิดีโอนี้ให้ความรู้แก่ท่านผู้ชมนะครับก็อย่าลืมเก็บบันทึกเอาไว้ เพื่อเป็นสื่อในการศึกษาความรู้ต่อนั่นเองครับ รวมทั้งถ้าคลิปวิดีโอนี้ทำให้ท่านผู้ชมชอบใจนะครับ ก็อย่าลืมกดปุ่มไลค์และกดปุ่มส่งแชร์ต่อ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้แก่ท่านผู้ชมท่านอื่นนั่นเองครับ รวมทั้งนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้นะครับ เพื่อให้ทางเรานั้นสามารถพัฒนาและปรับปรุงในการทำคลิปวิดีโอให้ตรงตามเป้าหมาย หรือความต้องการของท่านผู้ชมนั่นเองครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ก็ได้หมดเวลาลงแล้วสำหรับช่องของ Captain O Story พวกผม Captain O Story ขอตัวลาไปก่อนนั่นเองครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอให้โชคดีครับ ความรู้เป็นดั่งอาวุธที่ดีเสมอ ตราบใดที่คุณใช้ความรู้ในการแก้ไขปัญหา ผลของมันย่อมไปในทางที่ดีเสมอ